ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม กู้ระเบิด มหาปลัย ไป วันนี้เราจะสวมบทบาทหน่วยกู้ระเบิดกันนะครับ จะเป็นยังไง ไปดู ไปดู เอ่อ สตาร์ทไปเลย จบ มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้โห จับเวลาห้านาที มาแล้ว โอ้โห อะไรวะเนี่ย เส้นระเบิด มีปุ่มแล้วก็สัญลักษณ์นะครับ ผมจะเลือกเส้นก่อนเลยนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ มีกันหกสายนะฮะ โอเค โอ้โห สายละหาแล้ว เขาว่าถ้าไม่มีสายไฟสีเหลืองนะครับ และตัวเลขสุดท้าย เรียกอะไรวะ ไม่มีเว้ย สายสีเหลือง ถ้าไม่มีสายไฟ ถ้ามีสายไฟสีแดงให้ตัดสาย ไฟเส้นสุดท้าย เขาว่าให้ตัดสายไฟเส้นที่สี่นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ วะ อ้า <laughs> ผิดไปสองครั้งนะครับ ชิบหายแล้ว อะไรวะเนี่ย เอ่อ ถ้ามีสายไฟสีเหลืองนะครับ เส้น สีขาว ให้ตัดสายไฟเส้นที่สี่ เขามากกว่าหนึ่งเส้นให้ตัดสายไฟเส้นที่สี่ ก็เส้นที่สี่แล้วไงวะ เอามั่วแล้ว ซ้อมตายก่อน <laughs> เสียงระเบิด เออ เอาเป็นว่ารอบแรกตายก่อน รอบสองมา เริ่มใหม่ เฮ้ย มีสีดำสองเส้นนะดำดำขาวดำสีน้ำเงิน มีกันห้าสายนะ ถ้าสายไฟเส้นสุดท้ายเป็นสีดำและตัวเลขตัวสุดท้ายที่มีรหัส serial number เป็นเลขคี่ ให้ตัดสายไฟเส้นที่สี่นะครับ serial number เป็นเลขคี่ ไหนว่า serial number เป็นเลขคู่ ให้ตัดสายไฟ ถ้ามีสายไฟสีแดงหนึ่งเส้น มีสายไฟสีเหลืองมากกว่าหนึ่งเส้น เลขคู่เว้ย เอ้าก็ไม่ได้อะ ถ้ามีสายไฟสีแดง เอ่อหนึ่งเส้นจะมีสายไฟสีเหลืองมากกว่า ไม่มีเว้ย ถ้ามีสายไฟสีดำและตัวเลข ท้าย เอ้าแสดงตัดเส้นที่สามเหรอ ก็ไม่ใช่วะ เอาสัญลักษณ์ก่อนแล้วกัน สัญลักษณ์นะครับ เขาบอกว่า ให้กดจากบนจากบนลงล่างนะ เดี๋ยวกดบนลงล่าง ก่อนนะ เอ้ยอย่าอย่าอย่า เหลืออีกโอกาสเดียว โอเคกดตัว คิว ก่อนครับ แล้วก็ เอ่อกด กดเอเลี่ยน ว่า ไม่ใช่วะ เออรอบสองก็ตาย ตายห่า เอาใหม่เอาใหม่ ยังไงกูต้องผ่าน ไม่ผ่านไม่เลิก เอาละครับ มีด้วยกันหกสาย หกสายนะ เดี๋ยวขออ่านแป๊บ ให้ตัดสายไฟเส้นที่สาม จริงเหรอเลขคี่ เลขคี่ปะ ไม่มีวะฮะ serial number เออเลขคี่จริงด้วยวะ แต่สายไฟเส้นที่ สาม โอ้ไม่ใช่วะ นะ มาต่อเลย เอ้ยสายมันยากจังวะ เส้นที่สี่เหรอ เอ้ยถูกต้องโอ้โห มีสัญลักษณ์ มามาถึงตาสัญลักษณ์ เร็ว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 เหลือสองนาที อะไรวะ มีตัวคิว เอเลี่ยน สายฟ้า และอะไรวะครบไลท์เนี่ย โอเคโอเค อะไรวะกดอะไรก่อนกดตัวคิวก่อนนะฮะ ตัวคิว สายฟ้าเลยไง โอ้ยผิด เอเลี่ยนเหรอ ไม่ใช่ ไม่ละ ยังไงต้องผ่าน ไม่ผ่านไม่เลิก มีหกสายเหมือนเดิมนะครับ แดงสามดำสาม ไหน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 แดงสามดำสาม ถ้ามีสายไฟสีเหลือง นี่มันเป็นเลขคู่ว่ะ เลขคู่นะไม่ใช่เลขคี่ อ๋อชิบหายแล้ว โอเคสัญลักษณ์ก่อนเลย มี W C Q ครบไลท์เลยรูปดาว W โอเค W C Q หรือเปล่า สี่คิวโอเค เอ่อสัญลักษณ์ครบไลท์ ครบไลท์ไป รูปดาว โอ้ยกดดาวก่อนโอ้ไม่ใช่วะ โอเคผ่านหนึ่งละ เอ่อ อะไรวะ เส้นเส้นเส้น เอ่อ ถ้าไม่มีสายไฟสีเหลือง และตัวเลขตัวสุดท้ายเป็นรหัส serial number เลขคี่ เส้นที่สี่เหรอ ถ้ามีสายไฟถ้ามีสายไฟสีเหลืองไม่มีวะ ถ้าไม่มีสายไฟสีแดง ตัดสายไฟเส้นที่สี่ เฮ้ยถูกซะด้วย <laughs> ต่อไปปุ่มสุดท้าย ปุ่มมาเผา ดูกันดูกัน ดูกัน ยังไงต้องรอด ยังไงต้องรอด อะไรวะเนี่ยมันอยู่ไหน ปุ่มมันอยู่ไหน เอาเจอแล้วปุ่ม ปุ่มข้อความนะครับ เอ่อ สีเหลือง ปล่อยปุ่มเมื่อเวลาที่เหลืออยู่ในเลขห้า เวลาที่เหลืออยู่ในเลขห้า กดค้าง แปดเจ็ดหก ห้าไอ้ ถูกเว้ย ฮ่าฮ่าฮ่ากูระเบิดสำเร็จ เออ เออรอด <laughs> รอดรอด อ่ากู้ระเบิดครั้งแรกนะครับรอดครั้งแรก อ่า โล่งใจ อ่าสุดยอด อ่าเอาเป็นว่าครั้งแรกรอดแล้วนะฮะ มา เนี่ยอะไรเนี่ย ว้าว โอ้มีเวลา อย่างผมต้องแปดนาที ลองสิบนาทีเลยได้ไหม นี่มันคืออะไร ความยากเหรอ อืม สตาร์ท ไม่รู้มันคืออะไรนะครับ อันนี้อ่านเองนะครับ โอเคสิบนาที เฮ้ย จริงดิ นี่มันคืออะไรวะ ชิบหายแล้วครับ ไม่เคยเจอนะฮะ มันคืออะไรครับ ปุ่มอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวหาก่อน หาก่อน อ๋อ เจอแล้ว เจอแล้ว มันคืออะไรวะ ลำดับ ลำดับการปรากฏขึ้นของสายฟ้า ของสายไฟ เอ้ย อ่านผิด เดี๋ยวก่อนนะ สายไฟสีแดง เส้นแรก C ไม่ใช่ C เส้นแรก C สายไฟสีแดงเส้นที่สอง B ไม่ใช่ว่ะ อันนี้พูดยังไงเนี่ย ประกอบด้วยแผง คุมจำนวนหนึ่ง ซึ่งมี ไฟเชื่อมต่ออยู่ แต่จะมีแผงควบคุมที่สามารถจัดการได้ ครั้งละหนึ่งแผง ควบคุมเท่านั้น กดปุ่มลูกศรลง กดปุ่มลูกศรลงนี่เหรอ ไม่ใช่ว่ะ ชิบหายแล้ว เฮ้ย ถูกว่ะ ถูกเฉย สายไฟสีน้ำเงิน เส้นแรก B จริงเหรอ เฮ้ย สีดำ เฮ้ย แล้วไงต่อ กดปุ่มลูกศรลง ลูกศรขึ้น ขึ้น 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 ขึ้นไม่ได้นะ เออ ได้ว่ะ กดปุ่ม สีดำ เรามีเส้นเดียว โอ้โห อันนี้ อันนี้ไม่ยาก อันนี้ อันนี้อะไรวะเนี่ย ปุ่มสีแดงเส้นแรก A ปุ่มสีแดงเส้นที่สาม สายไฟสีแดงเส้นที่สาม เดี๋ยวก่อนนะ เส้นที่สาม สาม ของ A และ C นะครับ สายไฟเส้น สายไฟสีแดงเส้นที่ สี่ โอ้ย กดผิด ชิบหายแล้ว ไม่ใช่สีดำว่ะ งั้น B B ก็ไม่ใช่อ่ะ B เฮ้ย ถูกด้วย กดลูกศรลง เฮ้ย เดี๋ยวเข้าเหลือห้านาที สีน้ำสีดำ สีดำเชื่อมต่อกับ B A B C ไม่ใช่ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อรอบที่สิบ สิบ เฮ้ย ถูก นี่ ยังไงต่อ ขึ้นหรือบน แล้วไงต่อ เฮ้ย กูว่ามี โอ้โห กูนึกแล้วว่ามันต้องมี อะไรเนี่ย โอ้ย เหลือกี่นาทีเนี่ย เหลือสามนาที เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า เร็วเข้านี่เร็วเข้าเร็วเข้า โอ้ย เอเลี่ยนนะครับสายฟ้า ตัว A แล้วก็ตัว Q กดตัว Q ก่อน ตัว Q เอ่อ ตัว A เปล่าตัว A สายฟ้า เอเลี่ยน <laughs> ไม่ใช่ อ่า แบ็กกลับ อ่ะวันนี้เราก็ อ่ะกู้ระเบิดครั้งแรกนะครับเราก็ผ่านไปแค่หนึ่งลูกเองนะครับนอกนั้นตายหมดนะครับ ก็เราจะมาเจอกันใหม่นะครับใน part ที่สองนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า ไซโยนาระครับผม